สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูแกงผักก้านจอง บางคนก็เรียกผักคันจองค่ะ วันนี้นะเป็นแกงแบบใส่ปลาร้านัวๆเลย แล้วก็ใส่เป็นเนื้อหมู จะทำยังไงวัตถุดิบเยอะไหมยากหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของผักค่ะ จะมีผักคันจอง ผักก้านจอง และที่แอดมินถืออยู่ก็คือดอกผักพายค่ะ ดอกผักพายในฤดูกาลนี้นะคะ มีเยอะมาก แอดมินได้มาจากทางภาคอีสานค่ะ ก็ซื้อติดกลับมาแล้วก็นำมาทำเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆ วิธีการทำก็คือจะเด็ดไอ้ที่ก้านที่มันเป็นเหนียวๆนะคะ เด็ดทิ้งไปค่ะ ช่วงยอดที่เป็นอ่อนๆเนี่ยแอดมินก็จะนำมาแกง บางคนก็จะเอาไปทานกับน้ำพริกหรือว่าทานป่น หรือว่าจะเอาไปทานกับส้มตำ หรือว่าจะนำไปทานกับลาบก็ได้ทานกับลาบนะ แต่มีวันนี้จะทำมาแกงค่ะ ก็ได้มากำละ ยี่สิบ บาท ก็ได้มาหนึ่งกำค่ะ ต่อไปก็คือผักก้านจองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็จะต้องนำไปหั่นนะ ส่วนดอกผักพายก็จะนำไปเด็ด ก้านจองก็จะนำไปหั่นค่ะ ก็นำไปเด็ดแล้วก็นำไปหั่นเรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเจอวัตถุดิบแปลกๆ หรือว่าผักที่หายากไม่ค่อยเห็น แอดมินก็จะนำมาทำเป็นเมนูมาฝากเพื่อนๆค่ะ ต่อไปค่ะก็คือผักชีลาว ผักชีลาวใส่ด้วยนะคะ ก็คือจะเพิ่มความหอมให้กับแกงของเราค่ะ ก็หนึ่งกรัมห้าบาท วันนี้ก็จะใส่ให้หมดเลยค่ะ ก็เด็ดค่ะ เด็ดแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อหมู เนื้อหมูใช้สันนอกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นบางๆแบบนี้ ปริมาณวันนี้ใช้อยู่ที่ สองขีดหรือว่า สองร้อย กรัมค่ะ บางคนไม่ทานเนื้อหมูจะใช้เป็นเนื้อปลาหรือว่าเนื้อวัวก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูในส่วนของเครื่อง วันนี้ก็จะใช้เป็นตะไคร้อยู่ที่หนึ่งต้น ใช้เป็นใบมะกรูด ใช้เป็นข่าค่ะ ข่าก็ประมาณสัก สี่ห้า แว่นค่ะ มะกรูดก็ประมาณ สี่ถึงห้า ใบ ต่อไปค่ะ ก็ใช้เป็นหอมแดง หอมแดงใช้ประมาณ สี่ หัว ใช้เป็นกระเทียมไทยอยู่ที่ สิบ กลีบค่ะ แล้ววันนี้พริก แอดมินใช้เป็นพริกแดงจินดา ใครสะดวกเป็นพริกแห้งก็ได้ แต่วันนี้แอดมินเลือกใช้เป็นพริกสดค่ะ และทั้งหมดเราจะนำใส่ครกและเราก็นำมาตำค่ะ วิธีการตำก็จะตำให้ไม่ละเอียดมากนะคะ และตำมาเรื่อยๆค่ะ ความละเอียดเราก็จะเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ จะไม่ละเอียดมากนะ ต่อไปมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่เครื่องลงไป ติดแก๊สติดไฟค่ะ เราจะคั่วตรงนี้ให้เครื่องที่เราตำเนี่ยส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ วันนี้ในส่วนของพริกค่ะ ใช้เป็นพริกแดงจินดา ความเผ็ดก็ปรับเอานะคะ ตามระดับความเผ็ดที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ เผ็ดมากหรือว่าเผ็ดน้อยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไป จากนั้นก็ผัดเนื้อหมูค่ะ ให้เข้ากันไปกับเครื่องแกงค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำล้างครกลงไป ถ้าน้ำล้างครกมีน้อยนะคะ เพื่อนๆก็เติมน้ำลงไปอีกค่ะ วันนี้จะใส่น้ำเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แกงของเราจะไม่น้ำเจิ่งนองพอมีน้ำแบบคลุกคลิกค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่เป็นผงปรุงรสรสหมูลงไป แล้วก็ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา ต่อไปค่ะ ตัดมาที่น้ำแกงเดือดแล้วเติมน้ำปลาร้าลงไป วันนี้ความเค็มก็จะได้จากเกลือ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำตาลไม่ใส่นะ ต่อไปค่ะ ใส่ดอกผักพาย แล้วก็ใส่ก้านจองลงไป แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวเลยค่ะ วันนี้น้ำแกงก็จะมีความขมอ่อนๆนะคะ เพราะว่าดอกผักพายกับผักก้านจองเนี่ยมีความขมเล็กน้อยค่ะ แต่ขมไม่เท่ากับมะระนะ ตรงนี้เราก็คนค่ะ แล้วก็เช็คความสุกของผักค่ะ ผักชีลาวสุกง่าย อ่า ดอกผักพายสุกง่าย ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของก้านจองค่ะ ผักก้านจอง ถ้าผักก้านจองสุกแล้วค่ะ แล้วก็เป็นอันว่าแกงนั้นเสร็จสิ้นแล้วค่ะ และตรงนี้ก็ชิมด้วยนะคะ เวลาเราใส่ผักลงไปเนี่ย ผักก็จะอมน้ำ พอผักเริ่มสุก ผักจะคายน้ำออกมา ทำให้แกงของเรามีรสชาติจืดได้ค่ะ เราก็ปรุงไปและชิมไป ถ้าขาดความเค็มจากน้ำปลาร้าก็เติมน้ำปลาร้าลงไปอีกได้ค่ะ แกงของเราก็เสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงผักก้านจองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ